Uh, summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll glue to you and devastating more than ever, demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's levitating, never fading. And I know the haters are forever waiting for the day that they can say I fell off to be celebrating. Cause I know the way to get them motivated. I make elevating music, you make elevator music.
ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ GAZ Za ทีวี วันนี้เราก็อยู่กับ ตุ๊กตาหมี น่ารัก มาต่อเลยดีกว่า ขอสองคืนพอ เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนว่าจะอีกคืนเปล่า มา หมี ฮัลโหล ห้อง โทรอีกนะ หยุดเลย จะดูหมี หมีน้อยน่ารัก น่ารัก นี่ผมเล่น ตอนกี่โมงวะ สองทุ่ม จะสามทุ่มแล้วไม่รู้ทำอะไรเลยมาถ่าย เดี๋ยวจะมีวันหนึ่งอ่ะผมจะลงคลิปพร้อมกันหลายคลิปเลย จะลงคลิปนี้ด้วยหลายคลิปเลย รอดูรอดู ถ้าอยากดูผมอีกนะช่วยดูหน่อย ไม่ถึงร้อยวิวเลย ก็เลย มูแต่มูมีกูว่าอู้ยดูมูแต่มูไอ้สัตว์ เฮ้ย มูแต่มูมูแต่มู มูแต่มู เอาสัตว์สัตว์กล้องเสียเฮ้ยไม่เล่นนะ อยู่นี่ใช่ไหมจ๊ะเอ๋ดีมากตายอยู่นี่ เด็กดอก เป็ดหายอยู่นี่จำได้ ป่าก็อยู่นี่ อ๋อโอ้โหเมื่อกี้เห็นเต็มตาเต็มตา อุ้ยหาเต็มตาเลยกูที่เต็มหูเลย เฮลโล เป็ดอยู่นะ หมี แบะหาย ผมนี่กำมือเลยเตรียมต่อย ไม่เล่นนะเว้ย อย่ามานะ ต้องรอดอะคืนเนี้ย ให้กูผ่านมาคนดูเขาจะได้ไม่เบื่อไอ้ห่าไอ้สัตว์ไม่กลัวไม่ใส่ด้วยหน้ากากอะ ไม่อยู่ด้วยกันแล้วเออกูใส่กูยอมแพ้ ถอดหน้ากากแม่งตายแน่เลย ยังไม่ตายเว้ยโอ้โหมีหวังครับมีหวัง ไอสัตว์เลขสองแม่งไม่ขยับเลยเว้ย มึงขยับหน่อยสิ ไอหมีไป ไป กูไม่เอากูกลัวพี่หมี ไป กู กลัวจังเลยกูกลัว โอ้โหอุ้ยพี่หมีมาพี่หมี ใจเย็นพี่ ให้ผมผ่านเถอะนะ อย่า ผ่านแล้วเว้ย ผ่านแล้ว เด็กจอกมาก ใครเข้า เด็กน้อยอย่าเข้ามานะมึงออกไปออกไปอยู่นี้เลย ไปนี่นะ ให้กูผ่านเถอะ สวย ทำไมต้องมาขโมยผ่านกูด้วยตีสี่แล้วอย่าข้างฆ่ากูเลย อุ้ยพี่เป็ดไปไป ไปไกลนะพี่เป็ดกลัวแล้ว กลัว ตีสี่แล้วผู้ชมคุณผู้ชม ฮ่าฮ่าพ่อง มึงหุบปากไปดิเด็กดอก มึงหุบปากไปมึงไม่ต้องพูดเลยนะ คุณผู้ชมใช่ไหมเกมเนี้ยผมพูดเยอะสุดเลย ไม่รู้ทำไมแม่งบ่นเยอะใช่ไหม ตุ๊ดตุ๊ดโอ้ยแบตจะหมด ต้องรีบเล่นแล้ว ของที่เหลือเฟือ รู้สึกขนลุก อุ้ยกูใส่หน้ากากตีห้าแล้วตีห้าแล้วเมื่อกี้เหลือบมอง เมื่อกี้เห็น เนี่ยตีห้าแล้วตีห้าแล้ว ต้องสิใส่ยันหกโมงอ่ะ ใครมาวะ มานะ กูกลัว ถอนหายใจแรงไหมล่ะ กูเราร้อน มันก็หกโมงทีวะทำไมเกมนี้มันนานงี้วะ ถ้าภาคหนึ่งป่านนี้น่าจะหกโมงนะ โอ้เร็วๆ อ้าวผ่านเฉยครับ คืนสามมาแล้ว ในที่สุดในที่สุดผมบอกแล้วผมบอกแล้วคืนนี้ต้องรอด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นยูฮู โอ้ยดีใจเว้ย ดีใจที่ไหนเลย เพื่อนแม่งไลน์หาอะไร สบายใจ คืนสามมาทีถึงนี้จากรอมันเนิ่นนาน ในที่สุด โอ้ยเด็กดีเด็กดี คืนนี้คือสุดท้ายเหรอเดี๋ยวก็รู้ครับ ไม่แน่คืนนี้ต้องชนะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ครับ คืนนี้แพ้เลิก มันมาแล้วมันมาแล้ว เออขยับเร็วๆนี้มันจะมัน นี่จะหมดจะหมด ทำไมมันกดไม่โดนวะ ตึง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 อะไรวะมันจะมาแล้วเหรอ อ๋อโอ้โหมันมาแล้ว ใส่ไหมวะ กดก่อน อุ้ยเสียวตูด <laughs> ไม่ใช่ละ โอ้ย โอ้ยหัวใจลงตุ๊บตาตุ้มเลยสัสเฮีย เลิก เฮ้ยเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าชื่อมันว่ะ ตามสัญญาครับเจอกันคลิปหน้า และอย่าลืมที่ชอบกดไลค์ถ้าโดนกดแชร์ ถ้าถ้าติดใจอะครับกดติดกดกดติดตามเลยโปรดเลยครับมีคนเดียวเอง subscribe ผมน้ำตาจะไหล พอเขากดมาผมเห็นนี่น้ำตานี่จะไหลเลย คุณรู้เลยไหมผมดีใจขนาดไหน ตอนดีใจขนาดไหน กรุณาด้วยนะกด กด กดเลย subscribe กดเลย ชวนเพื่อนมาดูด้วยครับ เฮ้ยยัง จะสนใจไลน์นะครับ ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับดราม่าสัตว์